สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิป haul ของที่เราได้มา สาม เดือนล่าสุดนะครับก็คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมกรากุมภามีนาเราได้ของอะไรมาบ้าง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปดูกันครับ ชิ้นแรกนะครับก็คือจริงๆผมเพิ่งได้มาล่าสุดเลยก็คือถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับที่ผมไปตัดแว่น Jacques Marie Mage นะครับก็นี่ครับเป็น ชิ้นหนึ่งที่ผมได้มาแล้วผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วก็ได้ใส่บ่อยคือผมรู้สึกว่าแว่นอันนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่ง category ของแว่นแล้วกันคือปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่แว่นที่มันค่อนข้างคลาสสิกใช่ไหมเราก็จะไปตัดพวก ที วี อาร์ ที่เป็นทรงญี่ปุ่นหรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบอ่า Moscot ที วี อาร์ มันก็จะทรงใกล้ๆเคียงกันนะครับหรือว่าเป็นพวก French Vintage เกปาอะไรเงี้ยก็จะเป็นโซนนั้นซึ่งมันจะคล้ายกันแต่ว่าผมรู้สึกว่า Jacques Marie Mage มันเป็นอีก category หนึ่งก็คือมันมีความ Vintage ด้วยแหละด้วยความผสมผสานความ craft ของญี่ปุ่นแล้วก็มีผสมความแฟชั่นความ modern เข้าไปกรอบที่มันหนาขึ้นหรือว่าทรงที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นอีกนิดนึงมีความแฟชั่น modern ผสมเข้ามาอีกนิดนึงผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ใกล้เคียงกับแนวที่เราใส่แต่มันบวกความ casual เข้าไปแล้วมันก็ทำให้ใส่ในวันที่มันเป็นลุคที่มัน casual ขึ้นมาได้สบายๆนะอย่างแบบถ้าเกิดเราใส่ casual แล้วเราอยากให้แว่นมันดูมีความกรอบหนามีความใหญ่ขึ้นนิดนึงผมรู้สึกว่าเหมาะเนี่ยทุกคนเห็นปะมันจะมีความกรอบหนากว่าปกติแล้วก็ใหญ่กว่าคลาสสิกปกติมีความทรงแบบใกล้เคียงกับ Aviator นิดๆแต่ว่ามีเฟรม นึกออกปะเพราะว่าด้านนี้มันจะออกออกป้านออกด้านนี้ผมรู้สึกมันเท่ดีแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือด้านหน้าเนี่ยมันเห็นเป็นสีดำแต่ด้านด้านในเนี่ย มันเห็นเป็นสีกระหมดเลยครึ่งในอ่ะ รวมถึงพวกแป้นจมูกคือเขาทำ detail ได้ได้ดีมากๆเลย เห็นไหมพวกแป้นจมูกเนี่ยก็เป็นสีกระอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมรู้สึก happy กับสิ่งที่ได้มานะครับนี่ต้องบอกว่า เฟี้ยวมากนี่เขามีใบมาให้แบบนี้ด้วยนะครับทุกอันของ Jacques Marie Mage มันก็จะเป็นแนวแบบเนี่ยสามร้อยสามสิบห้าทับห้าร้อยก็คือทั้งหมดทั้งมวลในโลกมีแค่ห้าร้อยชิ้นอะไรเงี้ยครับมีความ limited อยู่อันนี้เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Insley นะทุกคนกล่องที่ได้มาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นกระบอกเปิดด้านข้างหยิบออกมา จริงๆผมรู้สึกว่ากล่องแบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับนี่ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เก็บออกมาอย่างนี้ตรงฝา ก็มีโลโก้แบบนี้ ก็อันนี้เป็นชิ้นแรกนะครับที่รู้สึกว่า happy แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ใส่บ่อยมากแน่ๆนะก็ลองไปดูกันได้นะครับอันนี้ได้มาจากร้าน Waltz นะครับลองไปดูที่พารากอนเขาทำร้านใหม่นะครับสวยมากมีคลิปด้วยย้อนไปดูคลิปกันได้นะครับชิ้นต่อไปเราเริ่มจาก accessory ชิ้นเล็กๆก่อนบ้างแล้วกันนะคลิปนี้นะครับเป็น เข็มขัดครับ เป็นเข็มขัดเส้นเล็กๆที่ผมรู้สึกว่าได้ใส่บ่อยมากจริงๆนะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Tory นะครับ ก็จะเห็นข้างหลังแบบนี้ นี่แล้วก็ที่ผมชอบเลยก็คือเขาเป็นแบรนด์เครื่องหนังที่ทำได้เนี้ยบนะครับ เป็นแบรนด์ของ ยู เอส เอ นะครับ อันนี้ได้มาจากร้าน The Decorum นี่แหละ สวยเลย นี่ครับทุกคนลักษณะการทำงานของเขาก็คือสอดเข้า แล้วก็ ฮุก เข้ามาเป็นหมุดนะครับปุ๊บเข้ามาแบบนี้ นี่ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ได้มาผมก็ใส่บ่อยมากเลยเนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเส้นที่แบบมันบางๆ ไม่ได้หนามาก มันยังมีความเรียบร้อยอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็ casual เนาะ สมมุติว่าเราใส่เข็มขัด เราก็จะรู้สึกว่าวันนี้ค่อนข้างสบายๆ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเข็มขัดที่มันมันเนียบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าด้วยความที่เส้นมันเล็ก แล้วก็ตัวหัวเข็มขัดมันไม่ได้ใหญ่ มันก็เลยทำให้ผมคิดว่ามันอยู่ระหว่างกลางระหว่างเข็มขัดปกติที่หัวใหญ่หน่อยเส้นใหญ่หน่อยกับไม่ใส่เข็มขัดละกัน ผมก็เลยชอบใส่มั้ง เพราะว่าปกติหลังๆผมใส่เข็มขัดที่หัวใหญ่หน่อยเส้นใหญ่หน่อยแล้วรู้สึกว่ามันจะลำลองเกินไป อันนี้มันอยู่ระหว่างนั้นผมก็เลยชอบแล้วก็ได้ใส่บ่อยนะครับ ลองไปดูได้ที่ร้าน The Decorum นะ แต่ว่ารู้สึกว่าล่าสุดของจะหมดนะ รอลองถามเขาแล้วกันว่าว่าเข้ามาเมื่อไหร่ เพราะว่าอันนี้ตอนที่ผมเห็นผมก็ก็ตัดสินใจซื้อมาเลยนะครับอันต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่ง accessory นะ ก็เป็นหมวกที่เราได้มาจากร้าน ร้านไหนอะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น Refinement หรือว่าเป็น Clothier and Son คิดว่า Refinement นะครับอ่าเพราะว่าจริงๆเขาเป็นร้านเดียวกันนะเนาะแต่ว่าของเขามีอยู่สองที่จะเป็นหมวกของ Drake's นะครับยี่ห้อ Drake's ก็ต้องบอกว่าผมชอบยี่ห้อนี้เป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ชอบแบบ branding ชอบความ casual ของยี่ห้อเขานะครับแล้วก็มีปักตัว D แบบนี้นี่แล้วก็หมวกก็นี่ยี่ห้อก็คืออยู่นี่เป็นหมวกที่ยี่ห้อกลับหัวผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาอาจจะตั้งใจอะ <laughs> หรือว่าไม่ไม่ตั้งใจก็ไม่รู้นะซื้อมาหลายใบแล้วก็กลับหัวทุกใบข้างหลังก็มีมี buckle ที่เป็นออกแบบ feel casual รมๆไม่ได้เงานะครับผมรู้สึกว่าผ้ามันหนาดีแล้วทรงก็สวยดีนะครับอันนี้ได้ใส่บ่อย อ่ะลองใส่ให้ดู นี่ใส่ออกมาก็จะเป็น โทนประมาณนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแว่นอันนี้มัน casual กว่าเห็นปะพอมันใส่ casual แล้วมันรู้สึกว่ามันให้ความ casual มากขึ้นแล้วก็หมวกก็ทรงสวยนะครับผิดกับอันก่อนที่เราเคยรีวิวไปตอนที่เราได้จากเกาหลีมาอันนั้นมันจะเป็นสีแดงแล้วมันจะรู้สึกว่ามันพื้นที่ข้างในมันเตี้ยแล้วผมก็ได้ใส่ไม่บ่อยด้วยอันนั้นเป็นของ Drake's เหมือนกันแต่อันเนี้ยได้ใส่บ่อยกว่านะครับก็อันนี้เป็น accessory จบแล้วนะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเริ่มเป็นเสื้อผ้าแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยไปปิดท้ายด้วยรองเท้าแล้วกันเนาะเสื้อผ้าเราเริ่มที่กางเกงก่อนแล้วกันครับอยู่ใกล้มืออันนี้ เป็นกางเกงอีกหนึ่งตัวที่ตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ได้มาทั้งสามสีเหมือนกันนะครับก็เป็นของ Refinement ที่ทำกับ Ring Jacket นี่แหละครับเป็นโมเดลที่ Ring Jacket เขาทำให้ที่ร้าน Refinement นะครับเพราะฉะนั้นเอวก็จะสูงกว่า Ring Jacket Original เนาะถ้าเกิดว่าใครไปซื้อ Ring Jacket โดยตรงเนี่ยมันอาจจะเอวไม่ได้สูงเพราะว่าตัว Ring Jacket เนี่ยกางเกงเขาจะเป็นแบบเหมือนกึ่งเอวต่ำหน่อยเพราะว่าเท่าที่ผมรู้มาคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ฮิตใส่กางเกงเอวสูงกันขนาดนั้นนะนะเขาก็เลยทำเป็นโมเดลแบบเอวปกติซึ่งพอเป็นโมเดลที่ปรับให้เข้ากับ pattern ที่ที่ร้านเขาอยากได้เนี่ยเขาก็เลยปรับให้เอวสูงขึ้นนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ากางเกง Ring Jacket ของ Refinement เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวจบได้เนาะใน range ราคาที่ต่ำกว่าหมื่นได้กางเกงผ้าคุณภาพแล้วก็ทรงคุณภาพเหมือนกันผลิตจากญี่ปุ่นซึ่งก็ดีนะครับทุกคนอันนี้ผมก็มีสามสีเลยที่เป็นผ้าวูมีสีเบจมีสีเทาแล้วก็มีสี navy นี่อันนี้ก็เป็นสี navy นะครับเป็นเหมือนกับตัวนี้เลยครับแต่ตัวนี้สีเทา pattern เดียวกันผ้าเดียวกันแต่ก็ต่างให้คนละสีมากับนี่อันนี้ไม้แขวนไม้แขวนอันนี้ก็ดีมากเลยของนากาตะ hanger ที่เขาทำให้ร้าน Refinement นะครับก็มีได้มาสามสีแล้วก็รู้สึกว่าใส่ดีมากแล้วก็ได้ใส่บ่อยด้วยนะครับเอามาแนะนำให้ทุกคนดูกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอตัว sizing อ่ะตัวเนี้ยผมลดไซส์นะปกติผมใส่สี่สิบแปดแต่ว่าตัวเนี้ยผมใส่สี่สิบหกนะทุกคนลองดูทุกคนต้องลดไซส์หรือเปล่าอะไรยังไงก็แนะนำให้ไปลองที่ร้านนะกันนะแล้วก็ให้พนักงานที่ร้านเขาแนะนำได้ถ้าเกิดว่าใครชอบ slim เนี่ยก็อาจจะบอกกับพนักงานที่ร้านเขาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าเป็นค่อนข้างที่จะเป็นความชอบส่วนตัวค่อนข้าง personal ว่าเราชอบใส่กว้างหน่อยขากว้างหน่อยหรือว่าขา slim ก็ลองให้พนักงานที่ร้านเขาแนะนำได้เลยครับถัดจากกางเกงเรียบร้อยก็มีกางเกงไม่เรียบร้อยอีกเหมือนกันที่เพิ่งได้มานะครับอันนี้เป็นคอลเลกชัน Mid Summer ของ เจ บี บี ที่ไป collab กับ OATS นะครับเพื่อนผมเองนะเขาทำคอลเลกชันเสื้อผ้ากับร้านที่ผมชอบคือเขาก็ทำทรงดีจริงๆแล้วก็ใช้ผ้าดีจริงๆนะอย่าง เจ บี บี อย่างเงี้ยก็เป็นแบรนด์ที่ผมใส่มาเป็นสิบปีแล้วแล้วก็เป็น everyday ของผมใส่อยู่เรื่อยๆนะจนหลังๆเนี่ยเขาทำเริ่มขากว้างขึ้นกางเกงซึ่งตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้เคยลองนะตัวนี้เป็นตัวขากว้างที่สุดเท่าที่เขาเคยทำเลยแล้วผมก็รู้สึกว่ามันดี เพราะว่าหนึ่งก็คือเราเคยใส่ขากว้างประมาณหนึ่งแล้วของ เจ บี บี ที่เราเคยรีวิวเป็นในคลิปก่อนมั้งที่เรามีเป็นสามสีเป็นผ้า Tencel อันเนี้ยกว้างกว่าตัวนั้นอีกแล้วก็เป็นผ้าที่มันหนักขึ้นก็คือผ้าเนี่ยกึ่งๆไปในทางแบบหนาๆแบบกึ่ง workwear ได้เลยแล้วก็น่าจะทนแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยน่าจะนานเลยแหละนะผมชอบมากเลยเป็นสองจีบเอวสูงนะครับติดออกมาเป็นประมาณนี้สองจีบเอวสูงขากว้างใส่กองกองหน่อยผมว่าใส่กับรองเท้าคู่ใหญ่ๆหน่อยอย่างเป็นแบบเป็นบูทหรือว่าเป็นรองเท้าที่รองเท้าหนังที่แบบส้นสูงๆหน่อยอย่างเงี้ยเข้าเลยนะครับดีมากๆถ้าเกิดว่าใครอยากได้กางเกงที่ขากว้างหน่อยช่วงนี้เนี่ยแนะนำตัวนี้จริงๆที่ร้านคอลเลกชันเนี้ยเขามี เป็นกางเกง cargo อีกเหมือนกันนะ ขาจะไม่ได้กว้างเท่าตัวนี้ แต่ว่าก็กว้างประมาณหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวนี้กว้างไปก็ลองโมเดลที่เป็น cargo ได้นะครับ สวยเหมือนกัน ซึ่งในคอลเลกชันเดียวกันน่ะเดี๋ยวมีเสื้อคลุมด้วย เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะครับ ต่อไป แต่ว่าเรามาต่อกับตัวนี้ก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสั่งตัดไป ตัวนี้เป็นของ Igarashi Trousers นะครับ ผมก็ตัดกับร้าน The Decorum รอประมาณ สาม เดือนกว่าๆ สี่ เดือน เขาก็ส่งกลับมานะครับ อันนี้ตัดแบบ bespoke เลย อันนี้เป็นป้ายยี่ห้อเขานะครับ Igarashi Trousers แบบนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจเลยก็คือผ้าครับทุกคน คือจริงๆอ่ะผมอ่ะชอบกางเกงยีนขาวถูกไหมผมชอบใส่กางเกงสีขาว แล้วผมก็รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยผ้ามันน่าสนใจก็คือนะถ้าถ้าเกิดทุกคนมองดูใกล้ๆมันจะมีความเป็นแบบขุยๆมีความเป็นตาตาอยู่ ไม่ได้เหมือนผ้ายีนทั่วไป เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยผ้าเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น silk denim silk ก็คือผ้าไหมผสมกับความเป็นผ้าเดนิมหรือว่าผ้ายีนสีขาวผมรู้สึกว่าอุ๊ยมันแปลกมากเลย มันมีความเป็นตาตา แล้วมันก็มีความนุ่มไม่ได้แข็งกระด้างมากเท่ากับความเป็นยีนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีความผสมผสานอยู่ระหว่างความนุ่มกับความยีน ซึ่งเอ้ยเท่ดี ผมก็เลยเลือกเป็นผ้านี้มานะครับ สวยมากเลย แล้วก็ตัว pattern เนี่ย ด้วยความที่เราก็ไม่ได้อยากตัดแบบ pattern ปกติอะเนาะ ผมก็เลยเลือกเป็น สอง จีบนะครับ แล้วก็ติดกระดุม ติดกระดุมเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เป็นแบบนี้ครับ สอง จีบ ใช่ไหมติดกระดุมตรงนี้ แล้วก็ตัวรัดตรงนี้เนี่ย จะจะเป็นลักษณะเป็นแบบเข็มขัดแบบนี้ แล้วก็ติดกระดุมเก็บตรงนี้ นี่ เท่ดีนะครับ อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น detail ที่เออมันไม่เหมือนใครดี ส่วนเรื่องทรงกางเกงเนี่ย happy มาก เพราะว่าพอดีมาก เพราะอันนี้เป็นกึ่ง bespoke เลย แล้วก็ตัดตาม measurement ของตัวผมเองอะเนาะใส่ออกมาสวยเลยนะครับ ก็รู้สึกว่า match ง่ายนะครับ ใส่กับเสื้อได้หลายสี เสื้อสีสันหน่อยอย่างสีส้มตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ หรือว่าจะใส่กับเสื้อชิลๆใส่กับเสื้อยืด หรือแม้กระทั่งใส่กับแจ็คเก็ตที่เป็นลำลองเนี้ยผมว่าเข้าหมดเลยโอเคครับกางเกงหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มเป็นเสื้อเสื้อคลุมแล้วก็สูทนะครับอ่าครับทุกคนมาหมวดเสื้อนะครับ เสื้อเชิ้ตนะครับจริงๆมีหลายตัวเลย แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือ Uniqlo ไอ้ Super Non Iron Shirt เนี่ย ก็คือผมทำรีวิวคลิปแยกให้ทุกคนดูไปแล้ว ก็ชอบจริง แล้วก็ใส่จริง พอมันมีเสื้อต้องบอกความรู้สึกแบบนี้ คือผมมามองข้ามไอ้พวกผ้า Super Non Iron ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปแล้วน่าจะเข้าใจ ผมมองข้ามผ้า Super Non Iron ไปเยอะมาก แล้วเราก็ซื้อแต่พวกผ้า cotton ปกติ พวกออกซฟอร์ดผ้าออกซฟอร์ดปกติอะไรเงี้ย เพราะเราอะเข้าใจว่าไอเนี้ยมันจะเป็นผ้าแบบไม่ธรรมชาติ แต่พอใส่ปุ๊บมันเป็นผ้าฝ้าย แต่มันแค่ผนวกเทคโนโลยีเข้าไป แล้วมันก็เลยมีความเงานิดนึง ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใส่เป็น dress shirt อะเหมาะเลยนะครับ เพราะว่ามัน รีดง่ายมาก หลังๆเรารีดเสื้อผ้าเยอะเราก็พอได้รีดอะไรที่มันรีดง่ายๆเนี่ยก็ happy มากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าปกดีมันมีปก spread ด้วยซักอยู่นะครับ แล้วก็มีปก button down ด้วย ใครชอบสไตล์นี้ก็ลองไปหามาใส่กันได้นะครับ นี่ดีครับใส่สบายแล้วก็ไม่ต้องดูแลเยอะมากนะครับ ใส่สลับกับสมมุติว่าวันพิเศษเราก็ใส่ตัวพิเศษของเราวันง่ายๆ แล้วก็ใส่ตัวง่ายๆของเรา ผมว่ามันมีผสมผสมไว้ดีมาก อันนี้ก็เพิ่งได้มาแล้วก็ใส่เยอะมากนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นสูทนะครับที่เพิ่งได้มาแล้วก็ได้มาสักพักแล้วแหละ ก็ได้มาช่วงต้นปีนี่แหละนะครับ แต่ว่าตัดไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ อันนี้ของ Lecteur นะครับรู้สึกว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ก็อยากแนะนำให้ทุกคนไปตัดกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มี budget อยู่ในช่วง สี่ห้า หมื่น ผมรู้สึกว่าแจ็คเก็ตรู้สึกจะไม่ถึง สี่หมื่น นะ แล้วก็สูทรู้สึกจะ สี่หมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับสตาร์ทนะ ถ้าเกิดว่าใครมี budget อยู่ใน range นี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ญี่ปุ่นที่มาทั้งโชว์ที่เมืองไทย แล้วก็ตัดสูทได้ดี มีความแบบว่าผสมอังกฤษกับอิตาลีเข้าด้วยกัน แล้วก็ใส่ออกมามีความแบบไม่ได้ดูแบบ structure มาก ผมรู้สึกว่าดู natural ดี ดูใส่ออกมาแล้วมัน relax มันใส่ในชีวิตประจำวัน มันจะไม่ดูเรียบร้อยมากเกินไป แต่ในขณะเดียวกันคือ pattern มันเรียบร้อยและก็เนียบมากนะครับ การตัดเย็บทำได้ดีมาก แต่ว่า pattern เขาอะเหมือนทำออกมาให้ใส่แล้วดูสบายสบายไม่อึดอัด แต่ก็ยังมีความเรียบร้อยอยู่ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครถามว่า fitting ดีไหมนะครับ ก็เขาเป็น เอ็ม ที เอ็ม นะ ก็คือมาวัดตัวเราแล้วก็ไปตัด สาม เดือนส่งกลับมา ผมรู้สึกว่าใส่ออกมา fitting ดีมากเลย เต็มดีมาก ขาก็ไม่ได้แน่นไม่ได้ slim จนเกินไปนะกำลังดีนะครับ เหมาะกับสูทคลาสสิกที่จะใส่ได้อายุการใช้งานแบบนานๆนะครับ ดีมากเลย อันนี้ผมเลือกผ้าเป็น Dormel แปด ply นะครับ ก็เป็น แปด ply ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เงามากนะครับ สวยดีนะครับ เป็นสูทสีเทากลางๆ ที่รู้สึกว่าน่าจะได้ใส่บ่อยมากๆนะครับ ให้ดู detail บ้าง detail ข้างในนะครับ นี่เป็นป้ายผ้า อันนี้นะครับ Dormel แปด ply detail กางเกงก็เป็น สอง จีบนะ กระดุมก็เป็นกระดุมเขาสัตว์นะครับ อันนี้ก็ลองไปดูกันได้นะทุกคน ตอนที่ผมตัดผมมีทำคลิปแยกไว้นะครับในช่อง ลองไปตามดูกันได้ของยี่ห้อ Lecteur ที่ร้าน Refinement นะ ได้สูทมาละ happy อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะยับยับหน่อยนะ เพราะว่าผมชอบให้มันยับยับ มันเป็นสไตล์ workwear นี่แหละ ก็ได้มาจากคลิปตึกแดง ถ้าเกิดว่าใครได้ดูก็ตัวนี้ของ Danton นะครับ ก็รู้สึกว่าใส่บ่อยดีนะครับ เพราะว่า หนึ่ง มันไม่ร้อนเกินไป มันกึ่งกึ่งเป็น overshirt ผ้ามันเป็นแบบยับยับ feel เหมือนเชิ้ตดีนะครับ แล้วก็เป็นคอจีนนะครับ สไตล์ workwear ใส่ได้บ่อยๆ ผมรู้สึกว่าสีมัน match ง่ายดี มันใส่กับกางเกงยีนก็ได้ ใส่กับกางเกงสีขาว หรือว่าใส่กับกางเกงสีเทา หรือว่าสีเบจก็ก็ยังได้อยู่นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกแจ็คเก็ตสีเบจแล้วเราใส่กางเกงสีเบจมันอาจจะแบบกลืนกันไปหน่อย แต่ผมว่าเราเลือกเฉดที่มันแบบสดใสขึ้นมานิดนึง มีความส้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใส่กับกางเกงสีเบจแบบเนี้ยที่เราใส่อยู่เงี้ย เห็นไหมก็ใส่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตหรือว่าเป็น overshirt เนี่ยแหละของ เจ บี บี กับ Oat ที่เรารีวิวกางเกงไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ในคอลเลกชันเดียวกัน Mid Summer เนี่ยมีเสื้อแจ็คเก็ตด้วย อันนี้เราเลือกมาเป็นลายทางสีขาวฟ้าเนาะผมรู้สึกว่ามันเป็นชิ้นที่ควรเก็บอะคือมันเหมือนหมายถึงแบบมันเป็นเหมือนเป็นชิ้นหลักของคอลเลกชันเขาเนาะแล้วก็รู้สึกว่าสีเนี่ยก็มีความเป็นมีความเป็น Oat แล้วก็ตัว pattern ก็คือมีความเป็นแบบ เจ บี บี ก็คือใส่ง่ายใส่ได้ทุกวัน แล้วก็เป็นกึ่งๆว่าใช้ได้นานนะครับตัวผ้าก็เป็นเป็นผ้า cotton ที่แบบมีความหนาประมาณนึงไปกับกางเกงตัวเมื่อกี้ได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่ากางเกงตัวเมื่อกี้ผ้าก็ไม่ได้บางผ้าตัวเนี้ยก็ไม่ได้บางจนเกินไปเหมือนกันนะครับมีความหนาแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวเมืองนอกใส่คลุมประมาณนึง ผมว่าอากาศประมาณ ยี่สิบ ต้นๆอย่างเงี้ยใส่สบายเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าอากาศน้อยกว่านั้นก็ใส่ layer ข้างในทับแล้วใส่อันนี้ทับอีกก็ได้อีกเหมือนกันนะผมรู้สึกว่าดีมากเลยนะครับมีกระเป๋าสองข้างแบบนี้ดีไซน์อ่ะให้ดู detail ข้างในใกล้ๆ อันนี้ก็เป็นป้ายคอลเลกชันเขากับป้ายยี่ห้อ เจ บี บี อะเนาะก็เท่แล้วก็กระเป๋านี่กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าปิดแบบนี้เปิดได้ detail ดีนะครับ ใส่ออกมาก็ผมรู้สึกว่า pattern ก็ดีตามสไตล์ เจ บี บี อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าใส่ได้บ่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็ลองไปดูนะ ต่อไปนะครับแจ็คเก็ตตัวสุดท้ายนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากนะครับที่ได้มาต้นปีนี้นะครับก็คือของ The Armoury นะครับไปได้จากร้าน The Armoury ที่ฮ่องกงนะหนึ่งสาเหตุนะครับที่ที่เราไปช้อปปิ้งเยอะเหมือนกันนะฮ่องกงที่ Armoury เนี่ยหนึ่งสาเหตุก็คือเราติดตามเขามานานเนาะมาร์คโชเราก็ไปฮ่องกงคือตั้งแต่ติดตามรู้สึกจะไปฮ่องกงครั้งแรกเลยมั้งก็เลยได้ไปร้านเขาครั้งแรกแล้วร้านเขาเพิ่งทำใหม่ด้วยสวยดีนะครับก็ไปอุดหนุนเขามา อันนี้มันเป็นตัวที่เขาเรียกว่า City Hunter Jacket แล้วก็ collab ร่วมกับ artist ที่ชื่อว่า slowboy แล้วก็มีหนังสือเขาอยู่เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่วาดรูป Illustrator เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ มิสเตอร์ slowboy เขาก็จะเป็น Illustrator ที่แบบวาดรูป menswear เห็นปะเป็นประมาณเนี้ยเราจะชอบเห็นคนเขาวาดรูปกัน แล้วก็เห็นรูปประมาณสไตล์ประมาณเนี้ยอยู่ใน menswear ก็คือ อันนี้เนี่ยเขาก็มาทำ collab ร่วมกับร้าน The Armoury เนาะแล้วก็ทำเป็นแจ็คเก็ตออกมานะครับตัว City Hunter เนี้ยมันก็จะเป็นปกที่เป็นแบบเนี้ยไม่ได้เป็นปกสูทเป็นปกเป็นปกที่คล้ายๆกับ Tiba Jacket อะทุกคน อันนี้มันก็จะไม่ใช่แจ็คเก็ตแบบแจ็คเก็ตสูทอะเนาะแขนเขาก็จะเป็นแขนติดกระดุมแบบเชิ้ตปกติเลยนะครับ มีเป็นลูกฟูกนะ detail เป็นลูกฟูก ส่วนปกเป็นปกแบบที่ไม่ได้มีรอยแยกละกันอ่ะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือปกติแล้วปกสูทตรงเนี้ยมันจะมีรอยแยกถูกไหมมันจะมีเป็นแฉกแล้วก็ สอง ชิ้นมาชนกัน แต่อันเนี้ยเป็น สอง ชิ้นมาชนกัน แต่ว่ามันเชื่อมเป็นชิ้นเดียวแบบนี้ เขาเรียกว่ากึ่ง Tiba Jacket นะครับส่วนตัวกระเป๋า detail กระเป๋าก็จะเป็น flap มีกระเป๋าปิดแบบนี้ แต่ว่าลักษณะก็จะเป็นโค้งนิดนึง เพื่อความ casual มากขึ้นนะเนาะกระดุมก็เป็น สาม กระดุมนะครับทุกคนผมรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์เนี้ยเรารู้สึกว่ามัน casual ดีมันไม่ได้เรียบร้อยเกินไป ถ้าเกิดว่าอากาศหนาวๆเนี่ยไอตัวสไตล์เนี้ยมันก็ทำปกตั้งขึ้นมาได้ พอทำปกตั้งขึ้นมามันก็จะคล้ายๆกับตัว Danton เมื่อกี้ที่มันเป็นคอจีน ผมรู้สึกว่ามันใส่ได้หลากหลายดี ผ้าก็ดีนะครับเป็นลูกฟูกสี navy จริงๆเขามีสีฟ้าอ่อนกว่านี้ด้วย ตอนแรกผมอยากซื้อสีนั้นแต่ว่ามันหมดนะครับ ก็เลยได้เป็นสี navy มา สวยแล้วก็ได้ใส่บ่อยมากๆเลย หลังๆผมก็จะใส่ตัวนี้บ่อย ผมเหมือนกับมันเป็นแจ็คเก็ตที่แบบเราติดเอาไว้ในรถอะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราใส่เสื้อยืดแล้วเราอยากได้ความ formal เพิ่มขึ้นมาเราก็ใส่อันเนี้ยได้ มันมีความแบบใส่ง่ายอยู่นะครับในตัว ดีเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นแฟนคลับร้านเขาอะนะ <laughs> ซื้อเยอะ ก็จริงๆแล้วคุณบิวให้งบไปด้วย บอกว่าให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้ไปช็อป ผมก็เลย happy เลย ซื้อเยอะเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ถ้าเกิดว่าใครติดตาม ไอ จี น่าจะเห็นไปแล้วนะครับ เป็นนาฬิกานะครับของพอลินที่ collab กับร้าน The Armoury เหมือนกัน กล่องน่ารักมากเลยทุกคน มันเป็นกล่องแบบไม้ก๊อกอะทุกคน แล้วก็เขียนพอลินใช่ป่ะ แล้วตรงตัว I เนี่ยมันก็เป็นตัวรัดแบบเนี้ยปึ๊บ เห็นไหมถอดออกมา เนี่ยสวยเลยนะครับ แล้วพอล็อกเปิดออกมาปั๊บแบบนี้ ข้างในก็จะมีนาฬิกาอยู่ ซึ่งพอเปิดออกมาตัวนาฬิกาเขาอะมันจะเป็นหน้าปัดที่เขาเรียกว่าฮ่องกง dial ซึ่งจริงๆแล้วตัวฮ่องกง dial อะมันคือพัฒนามาจากแคลิฟอร์เนีย dial ซึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้จักหน้าปัดแบบแคลิฟอร์เนียก็คือด้านบนครึ่งบนเนี่ยจะเป็นเลขโรมันก็คือเป็นขีดขีดขีดอะเนาะแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเลข สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยก็จะเป็นเลขอาราบิก มันจะมีความผสมกันอยู่ระหว่างเลขโรมันกับเลขอาราบิก แต่ว่าด้วยความที่เป็นฮ่องกง dial นะหรือว่าเป็นรุ่นที่เขาทำกับ The Armoury ซึ่งเป็นแบรนด์ฮ่องกงเนี่ยเขาก็เลยทำให้ด้านล่างอ่ะแทนที่จะเป็นเลขอาราบิกเนี่ยเขาเอาตัวอักษรจีนมาใส่เป็น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นภาษาจีน และข้างบนเนี่ยเป็นเลขโรมัน ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นโมเดลที่มันน่าเก็บดี แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นควอตซ์เนาะหรือว่าเป็นนาฬิกาใส่ถ่านแต่ว่าด้านหลังอ่ะเขาก็ทำให้มันเป็นเปลือยแล้วก็เห็นเป็นถ่านเลย แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันสวยแล้วมันก็เก๋แล้วมันมีความสนุกสนานซ่อนอยู่ข้างในนั้น ผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าเก็บก็เลยได้เป็นสีม่วงมานะครับ จริงๆเขามีหลายสีเลย มีสีดำแล้วก็เป็นตัวอักษรสีเหลือง ผมได้สีม่วงผมรู้สึกว่าพอมันมีความสนุกสนานแล้วถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยแต่งตัวใส่โทนสีน้ำเงินอ่ะแล้วพอ add สีม่วงเข้าไปอ่ะมันก็ทำให้ลุคอ่ะมันดูมีสีสันขึ้นมานะครับ ใส่ง่ายนะ ชิ้นที่สามนะครับ ยังไม่เคยแกะเลย <laughs> ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ใช้ เป็นเน็กไทที่เป็น knit tie นะ ส่วนตัวผมชอบเน็กไทที่เป็น knit อยู่แล้ว มันจะออกเป็นสี turquoise อะผมรู้สึกว่าสีเนี้ยมันไม่ได้เจอง่ายนะครับ ซึ่งมันก็เป็นของ เคนจิคากะนะครับหรือว่า เซเว่นโฟร์ เนี่ยแหละเป็นยี่ห้อเน็กไทที่ค่อนข้างราคาสูงแต่ก็คุณภาพสูงเหมือนกันนะแต่ว่าก็ราคาก็สูงสูงมากนะซึ่งอันนี้เนี่ยพอเราเห็นตอนแรกเราคิดว่ามันก็จะแบบ เจ็ดแปดพัน แบบที่เราเคยซื้อเส้นโน้นอะเส้นที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วอะแต่ว่าพอเห็นราคาปุ๊บมันน่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิดนะ สี่พัน สี่พัน กว่าบาทผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคสมเหตุสมผลแล้วราคาก็ดีก็เลยได้มาด้วยเพราะว่าสีเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสีที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับใน knit tie สวยนะครับเป็น silk นะ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับจากร้าน The Armoury นะก็เป็นรองเท้านะครับทุกคนอันนี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ต้องพูดตรงๆว่าผมมาชอบมากก็คือเราไปเห็นเราไปลองนะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นโมเดลที่เขาทำกับแบรนด์อังกฤษอีกแล้วส่วนใหญ่ชิ้นที่เราได้ได้มาเป็นเหมือนงาน collab ของเขาอะเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันหลักของเขาเป็นคอลเลกชัน The Armoury นี่แหละก็คือรองเท้าแบรนด์นี้เรียกว่าแบรนด์ The Armoury แต่ว่าเขาไปพัฒนาร่วมกับคนที่ทำหุ่นของ Canon Bespoke นะครับก็คือเป็น Foster and Son เก่าตอนนี้เขาเลิกกิจการไปแล้ว Foster and Son ชุดที่เขาทำงาน Bespoke ให้ Foster and Son เนี่ยเขาก็มาเปิดใหม่ชื่อว่า Canon นะครับซึ่งทีมเนี้ยเขาก็มี last maker ที่ชื่อ Simon เนาะเขาทำ last ให้กับ collection นี้ของ The Armoury นะครับแต่ต้องบอกว่า last เขาเนี่ยมันมันจะมีความแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ได้อเมริกันเหมือน Alden คือถ้าเกิดว่าเทียบรุ่นนี้เนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกับ Plain Toe ของ Alden เนาะ Plain Toe Butcher เนาะของ Alden แต่ว่ามันมีความเรียวกว่ามันมีความเป็นอิตาเลียนกว่าแล้วก็ตัว shape ของตัวรองเท้าเนี่ยมันมีความแบบเหมือน almond toe อยู่นิดๆนะครับมีความแหลมแต่ไม่ได้แหลมมากมีความกลมแต่ก็ไม่ได้กลมมากผมรู้สึกว่าสวยอะแล้วพอใส่ออกมาแล้วผมรู้สึกว่าใส่สบายมากก็เลย happy นะครับอันนี้เป็นทรง derby ที่เป็นหนังกลับแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยเป็นพื้นยางของ Dainite นี่ เห็นไหมเป็นพื้นยางของ Dainite อันเนี้ยก็พื้นสูงประมาณนึงเลยใส่แล้วเพิ่มความสูงได้อีกประมาณนึงแต่ว่าก็ชอบเพราะว่ามันมีความเป็น casual แล้วก็ last มันทำให้มันไม่ได้ดู casual ขนาดนั้นนะมันยังดู elegance มันยังดู sleek อยู่ทั้งทั้งที่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหนังกลับทั้งความเป็น derby ทั้งความเป็นพื้นยางมันจะทำให้ดู casual แต่ว่าใส่ออกมาแล้วผมรู้สึกว่าสวยเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครไปฮ่องกงก็แนะนำให้ลองไปลองดูไปลองเล่นๆก็ได้ครับสวยดีนะครับอันนี้ราคารู้สึกจะประมาณประมาณ สองหมื่น บาทประมาณนี้ไม่เกินเอ๊ะแอบให้ดูกล่องดีกว่าแอบให้ดูกล่องคู่เมื่อกี้นี่ครับกล่องก็คือ ไม่มี branding อะไรเลย นะดำๆแต่ว่ามีแปะสติกเกอร์นี่เห็นไหมเนี่ยอันที่ผมได้ลองซูมเข้ามาดูเนี่ยเป็นเขาก็จะเขียนอยู่ว่า Canon X The Armoury เห็นปะ แล้วก็เป็นชื่อรุ่นของเราก็ไซส์เจ็ดนะครับ มีวาดรูปด้วย ซึ่งไม่รู้ว่ารูปนี้เนี่ย มิสเตอร์ slowboy วาดเปล่า เพราะว่าเป็นสไตล์เขาอยู่ จริงด้วย นี่ไง เห็นไหม slowboy เห็นปะเป็นเป็นเป็น slowboy วาด ก็ไปฮ่องกงทั้งทีเราก็ซื้ออะไรที่ที่มีแค่ที่ฮ่องกงกลับมาบ้างนะครับ ก็รู้สึกว่าได้ได้หลาย ๆ อย่างที่เป็นเป็น collab ของร้าน The Armoury กันทั้งนั้นเลยเนาะ happy happy นะครับ ก็หมดและของจากร้าน The Armoury นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเหลือรองเท้าอีก สอง คู่ อันถัดไปนะครับที่เราได้มา นี่คู่นี้นะครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่เพิ่งได้มาแล้วก็happy มาก ๆ อีกเหมือนกันนะ คือจริง ๆ อ่ะเขาขายมาเป็นปีแล้วนะ ที่ร้าน Refinement กับ Cloutier and Son เนี่ย แล้วก็น่าจะสวิชไปสวิชมาระหว่างที่ร้าน Refinement กับที่ร้าน Cloutier and Son ล่าสุดเขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยไปได้มานะครับ ก็จริง ๆ เล็งไว้ตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ลดนะ ตอนนี้เขาลดก็เลยจัดมาเลยนะครับ เป็นโลเฟอร์หนังกลับของ Drake's นะครับ แฟนคลับ Drake's อยู่แล้วนะ ชอบ ลดแล้วรู้สึกจะเหลือประมาณ หมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับทุกคน หนึ่งในข้อที่ผมชอบของคู่นี้เนี่ย ก็คือมันมีความ casual แล้วมันรู้สึกว่าใส่ได้ในหลายโอกาส ใส่กับขาสั้นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่sleek เกินไป หรือว่าใส่กับสูทที่เป็น casual ใส่กับกางเกงที่เป็น casual กางเกงยีน กางเกง chino กางเกงผ้า cotton อย่างเงี้ยใส่ได้ ด้วยความที่พื้นอ่ะมันเป็นพื้นที่มันหนาประมาณหนึ่งมันแบบค่อนข้างที่จะเป็นแบบ double sole หนาๆเลยนะ ผมก็รู้สึกว่ามันใส่ได้ casual ดี แล้วก็ด้วยความที่ Drake's เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีความ casual อยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ลำลองเนาะผมก็คิดว่าน่าจะได้เอามาใส่เป็นลุคแบบ casual ลำลองซะเยอะนะครับ แล้วก็ได้ใส่บ่อยก็เลยได้มา แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ คู่สุดท้ายอันนี้ของ Andrea Ventura นะทุกคน อันนี้ก็เป็นรองเท้าบูทที่เป็นแบบว่าไม่มีเชือกเนาะเป็น slip on ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นหนังกลับนะเพิ่งได้มายังไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ใส่ไปครั้งเดียว แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะเหมาะดีกับการเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ยี่ห้อนี้ใส่สบายมากๆอยู่แล้วนะ มีรุ่นหนึ่งที่เราเคยใส่เป็นแบบรุ่น Sailor นะเป็นแบบคู่คู่เตี้ย อันนี้เป็นคู่บูทนะครับ เอาไว้ใส่คิดว่าตอนไปเที่ยวหนาวๆก็น่าจะดี ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมด haul ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอันไหนก็ลองไปหาซื้อตามกันได้นะครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตของที่ได้มาช่วงนี้ให้ทุกคนดู ถ้าเกิดว่าใครอยากได้match look ชิ้นไหนเพิ่มเติมอะไรยังไง ลองติดตาม Instagram ดูนะครับ ลองเข้าไปติดตามกันได้นะเผื่อผมจะแบบว่าเอามา match look แล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ